สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้ว่าด้วยผลของดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูที่กำลังเล็งลัคนาของคุณอยู่นะคะ ในช่วง สี่ เดือนนี้ตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนไปจนถึงช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ของปี หกแปด นะคะ จะโคจรวิปริตทำให้ในเรื่องของครรลองชีวิต ในเรื่องของการตัดสินใจ แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภ ในเรื่องของการงานการเงินที่จะมีเข้ามานะคะ มันก็จะมีการพลิกโผบ้าง มีการผิดฝาผิดตัวบ้าง จะมีเรื่องของการปรับระบบระเบียบความคิด มีเรื่องของการปรับแผนชีวิตบ้าง แต่จะไม่ใช่การปรับใหญ่นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ย้ายราศี ในช่วง สี่ เดือนนี้ ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูยังคงโคจรอยู่ในภพปัตตนิเล็งกับลัคนาของคุณอยู่นะคะ ส่งผลให้จะมีเรื่องที่มันพลิกโผเข้ามานะคะ จะมีเรื่องที่มันผิดฝาผิดตัวเข้ามา ไอ้เรื่องอะไรที่อยากได้มากๆ สิ่งของสิ่งไหนที่อยากได้มากๆ หรือเป็นเรื่องของการงานที่คาดหวังมากๆนะคะ อาจจะไม่ได้ตามที่ต้องการ แต่จะไปได้อย่างที่ไม่ได้เคยคาดคิดมาก่อน ไม่ได้เคยคาดหวังมาก่อนเข้ามาแทนนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีไม่แพ้กันเช่นกันนะคะ มันจะเป็นเรื่องของการที่จะมีโอกาสในเรื่องของการงานใหม่ๆเข้ามานะคะ เป็นเรื่องของโอกาสในเรื่องของการสร้างเงินสร้างกำไรใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะว่าในช่วงสี่เดือนนี้มันจะมีเรื่องของการที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องของความคิดในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ มีการลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองใหม่ มีการลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อน แต่ก็จะเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจ เป็นเรื่องที่เคยคิดอยากจะทำมาก่อน เป็นเรื่องที่ให้ความสนใจมากจริงๆนะคะ แต่ยังไม่เคยสบโอกาสได้ทำเลย ในช่วงสี่เดือนนี้จะมีโอกาสได้เอามาหยิบจับเอามาทำดูนะคะ แต่ในช่วงสี่เดือนนี้มันก็จะมีเรื่องของการตัดสินใจด้วยอารมณ์มากขึ้นนะคะ จะมีเรื่องของการตัดสินใจด้วยความฉับพลันมากขึ้น ซึ่งเรื่องหลักๆสามเรื่องที่จะมีผลกระทบในช่วงสี่เดือนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งในช่วงสี่เดือนนี้มันจะมีเรื่องประมาณประเภทว่าอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนงานใหม่ อยู่ๆก็ลุกขึ้นมาลาออกจากงานเดิม ไปทำงานใหม่ที่ถูกใจมากกว่า ไปทำงานใหม่ที่มันถูกจริต ถูกกับความสนใจของคุณมากกว่านะคะ หรือไม่งั้นก็อาจจะอยู่ๆตกงาน อยู่ๆถูกบอกเลิกจ้าง หรืออาจจะมีเรื่องของการที่บริษัทที่เคยทำงานอยู่ปิดตัวลง ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะแต่มันก็จะเป็นเรื่องของการที่คุณจะมีโอกาสไปทำอะไรใหม่ๆที่อยากทำจริงๆ แต่ยังไม่สบโอกาสได้ทำมาก่อนนะคะ ส่วนท่านที่หางานมานานก็จะมีโอกาสดีนะคะ อยู่ๆก็จะได้งานใหม่ที่ถูกใจถูกจริตเข้ามานะคะ ส่วนท่านใดที่ทำการงานที่มีหุ้นส่วนนะคะ อาจจะมีเรื่องของการปรับเพิ่มปรับลดหุ้นส่วนนะคะ เรื่องของกิจการการงานก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ อาจจะมีการบอกเลิกแยกย้ายหุ้นส่วนกันไป มีการซื้อหุ้นเข้ามาอะไรแบบนั้นนะคะ บางท่านก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของกิจการการงานที่ทำอยู่นะคะ อาจจะเพิ่มสินค้าบางอย่าง เพิ่มลายผลิตบางอย่างเข้ามาแทนที่นะคะ หรืออาจจะมีการปรับลดงานบางอย่าง มีการรีดไขมันออกจากธุรกิจการงานที่ทำอยู่นะคะ เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมีความกระชับ มีความคล่องตัวมากขึ้น เพื่อสร้างผลกำไร ผลประโยชน์ ผลตอบแทนที่มันดีขึ้นนะคะ ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูเนี่ยเขาเป็นเรื่องของไอเดียแปลกใหม่ เป็นเรื่องของความพลิกแพลง เรื่องของการงานในช่วงสี่เดือนนี้มันก็จะมีการคิดใหม่ทำใหม่ มีการใส่ไอเดีย มีการใส่ความคิดสร้างสรรค์เพิ่มเข้าไปนะคะ เพื่อให้การงาน เพื่อให้การเงินของคุณเนี่ยมีความก้าวหน้ามากขึ้น แล้วก็เป็นช่วงที่จะมีโอกาสได้ลงทุนทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ อาจจะมีการเริ่มโครงการใหม่ เริ่มงานใหม่เข้ามานะคะ อาจจะมีการทดลองทำโปรเจกต์ระยะสั้นขึ้นมาก่อนนะคะ เพื่อจะดูทิศทางลมนะคะ ทดลองตลาดดูก่อนว่ามันดีจริงๆใช่ไหม แล้วก็บางท่านที่มีความสนใจที่อยากจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือบางท่านต้องการที่จะ upskill reskill ต้องการที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องที่สนใจจริงๆ ช่วงนี้ก็มีโอกาสดีเช่นกันนะคะ จะมีโอกาสได้ศึกษาต่อ มีโอกาสที่จะได้ลงคอร์สพิเศษ หาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องที่สนใจนะคะ รวมถึงมีโอกาสที่จะได้ย้ายที่ย้ายถิ่น มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นมากขึ้น หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางบ่อยขึ้น มีเรื่องของการที่จะไปต่างถิ่นต่างแดน หรือติดต่อการงานกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมากขึ้นนะคะ เพราะว่าในช่วงสี่เดือนนี้มันเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่ปรับเปลี่ยนชีวิตการงาน เพื่อหาความสุขหาความสบายใจ แล้วก็หาความก้าวหน้าในเรื่องของการงาน แล้วก็การเงินด้วยนะคะ จะมีโอกาสดีให้คุณรับทรัพย์ทำกำไรเข้ามาแน่นอนในช่วงปลายปี เพราะว่าดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูเนี่ยโคจรอยู่ในภพของดาวศุกร์ แล้วช่วงปลายปีดาวศุกร์เดินสวยนะคะ ช่วงปลายปีเนี่ยเขาจะเข้ามารับตำแหน่งมหาจักรอยู่ในภพการเงินของคุณนะคะ หลังจากนั้นก็จะไปรับตำแหน่งเทวีโชคอยู่ในภพสัสชะ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องของการเงิน เป็นเรื่องของความรักความสุข การที่ในช่วงปลายปีดาวศุกร์เขาเดินสวยเนี่ยมันก็จะสบโอกาสให้คุณสร้างเงินสร้างกำไร สร้างความสุขสร้างความสบายใจให้กับตัวเองได้มากขึ้นในช่วงปลายปีนี้นะคะ เพียงแต่ในเรื่องของการงานเนี่ยก็อยากให้เน้นเรื่องของการใช้สติใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูที่เล็งลัคนาของคุณอยู่เนี่ยพอเขาเดินถอยหลังเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์มากขึ้น มีโอกาสที่จะทำให้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงได้มากขึ้นนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน อยากให้เน้นเรื่องของการตัดสินใจให้มากๆ อย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ ขอให้เน้นเรื่องของข้อมูลข่าวสาร เรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ขอให้รอบคอบเอาไว้ก่อนนะคะ ในทุกการตัดสินใจ เช็คข้อมูล เช็คข่าวสารให้ดี ดูสถานการณ์รอบด้านให้ดี ประเมินสถานการณ์ให้ดี จะช่วยให้การตัดสินใจของคุณเนี่ยถูกต้องแม่นยำ แล้วก็ลดความผิดพลาด ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินได้นะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของการงานเนี่ยก็อยากให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ การทำสัญญาทำข้อตกลงต่างๆนะคะ เรื่องของการเซ็นสัญญาต่างๆ อยากให้ใส่ใจ อยากให้ละเอียดรอบคอบให้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์สิน ในเรื่องของการเซ็นคำสั่ง เรื่องของการงานที่มีผลตามกฎหมาย หรือมีผลตามกฎระเบียบของบริษัทนะคะ ระวังจะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ ส่วนในเรื่องของการเงินเอง ก็อยากให้เน้นเรื่องของการดูแลรอบคอบในเรื่องของการเงินการลงทุนด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงสี่เดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายมากกว่าปกติอยู่เหมือนกันนะคะ ทั้งในเรื่องที่มันจำเป็น ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของบ้าน เรื่องของครอบครัว ในเรื่องของสุขภาพของตัวคุณเองหรือของญาติผู้ใหญ่นะคะ และในเรื่องที่คิดว่าจำเป็น ส่วนในเรื่องของการเงินการลงทุนเนี่ยก็อยากให้ดูให้รอบคอบ อะไรที่มันมีความเสี่ยงสูงจนเกินไป ก็อยากให้เซฟตัวเองมากๆหลีกเลี่ยงไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ เรื่องของการเงินการลงทุนในช่วงนี้ทำให้มันพอดีตัว พอดีกับขนาดของการงานของคุณในปัจจุบัน พอดีกับสถานการณ์ของคุณในปัจจุบันนะคะ แล้วค่อยๆปรับเพิ่มไปทีละสเต็ปทีละขั้นตอนจะปลอดภัยมากกว่าเสี่ยงน้อยกว่าด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงสี่เดือนนี้เองก็เป็นช่วงที่อยากให้ระวังเรื่องของมิจฉาชีพให้มากด้วยนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะถูกหลอกลวง ถูกโกง ถูกหักหลังได้ หรือถูกทำให้ผิดหวังได้ง่ายกว่าปกติด้วยนะคะ เป็นช่วงที่ถ้าไม่เชื่ออะไรก็จะไม่เชื่อเลยนะคะ เป็นช่วงที่จะเชื่อยากมาก แต่บทจะเชื่ออะไรขึ้นมาเนี่ย ก็เรียกว่าไม่มีความเอะใจเลยสักนิดเดียวนะคะ เรียกว่าพอเชื่อก็เชื่อหมดใจได้ทันที ดังนั้นในเรื่องของมิจฉาชีพ ในเรื่องของแก๊งต้มตุ๋น ในเรื่องของกลโกงรูปแบบต่างๆ ขอให้ระวังกันให้มากๆด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องที่จะลืมไม่ได้เลยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูของคุณ ณ ตอนนี้โคจรอยู่ในภพปัตตนิ ซึ่งเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยตรงอยู่แล้วนะคะ และการที่ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูโคจรวิปริตเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความผันผวนในเรื่องของชีวิตคู่ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ขึ้นมาได้นะคะ คนโสดก็อาจจะเจอเนื้อคู่ เจอคนถูกใจแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ อาจจะตัดสินใจตกลงคบกันอย่างรวดเร็ว หรืออาจจะตกลงเริ่มความสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วนะคะ บางท่านที่คบกันมานานแล้วก็อาจจะมีการตกลงตัดสินใจที่จะแต่งงานกันในช่วงนี้นะคะ ถ้าครอบครัวของท่านใดที่มีความสัมพันธ์แข็งแรงอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนความคิดปรับเปลี่ยนมุมมอง อาจจะมีเรื่องของการปรับแผนชีวิตนะคะ ให้มันมีความมั่นคงมากขึ้น ให้มีความเข้าใจต่อกันมากขึ้นนะคะ แต่บางท่านที่กำลังระหองระแหงกันอยู่ เรื่องก็อาจจะมาถึงจุดสิ้นสุดได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งอันนี้ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ด้วย เพราะว่าอาจจะตัดสินใจด้วยอารมณ์นะคะ อาจจะทำให้เรื่องที่มันควรจะเคลียร์กันได้ คุยกันได้ ตกลงกันได้เนี่ย มาถึงจุดสิ้นสุดเร็วเกินไปนะคะ อันนี้ก็ขอให้ดูกันด้วยนะคะ ว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ยังแข็งแรงดีอยู่ไหม ยังมีคุณค่ามากพอให้รักษาไว้อยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็ในเรื่องของครอบครัวเองก็เหมือนกัน ในช่วงนี้บางท่านที่กำลังรอน้องอยู่ ก็มีโอกาสที่น้องจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนบางท่านที่กำลังมีน้องอยู่เนี่ยก็อยากให้ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี เพราะว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะเกิดปัญหากับการตั้งครรภ์ได้นะคะ อาจจะท้องนอกมดลูกหรืออาจจะครรภ์เป็นพิษขึ้นมาได้ ยังไงก็ขอให้ดูแลเรื่องของสุขภาพกันให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่อยากให้ระวังนะคะ ก็เป็นเรื่องของสุขภาพเนี่ยแหละ สุขภาพทั้งของตัวคุณเอง แล้วก็ของคนใกล้ชิดนะคะ ยิ่งใกล้ชิดมาก ยิ่งต้องดูแลมากเป็นพิเศษเนาะ ทั้งคนใกล้ชิด คู่ชีวิต พ่อแม่ รวมถึงลูกหลานในบ้านด้วยนะคะ ก็ดูแลกันให้ดีด้วย เพราะว่าเป็นช่วงที่จะเจ็บป่วยได้ง่ายกว่าปกติ แล้วถ้าเป็นแล้วก็จะหายได้ยากกว่าปกติด้วยนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ดูแลอย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยกันนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูเข้ากลุ่มกันอยู่เนี่ย เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันได้ เพราะว่าดาวมฤตยูเป็นเรื่องของความกระทันหันนะคะ เป็นเรื่องของอะไรที่มันหาสาเหตุหาเหตุผลได้ยากอยู่แล้ว ก็อาจจะทำให้เจ็บป่วยอย่างกระทันหันได้ หรือเป็นแล้วหาสาเหตุยาก หาวิธีการรักษาที่มันถูกโรคได้ยากก็มีนะคะ แล้วก็อยากให้ระวังเรื่องของอารมณ์กับเรื่องของความเครียดให้มากๆนะคะ เพราะว่าในช่วงสี่เดือนนี้เองก็เป็นช่วงที่จะมีความเครียด มีความกดดันสะสมได้ง่าย อยากให้ดูแลเรื่องของความเครียด เรื่องของอารมณ์ให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ระวังเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับระบบสมอง ระบบประสาท ระบบกล้ามเนื้อนะคะ เพราะว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับดาวพฤหัสโดยตรงนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีอาการปวดหัวเป็นๆหายๆ อาจจะมีเรื่องของไมเกรน เรื่องของความดัน อาจจะมีเรื่องของอาการหลงๆลืมๆได้ง่ายนะคะ ก็ดูแลกันสักนิดนึง แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการแขนขาชา เรื่องของอาการที่เป็นเกี่ยวกับระบบประสาท ระบบกล้ามเนื้อแบบนั้นนะคะ แล้วก็ท่านใดที่มีความเสี่ยงในเรื่องของเส้นเลือดในสมอง มีความเสี่ยงในเรื่องของเนื้องอก หรือซีสต์ต่างๆเนี่ย ก็ขอให้ดูแลสุขภาพ ตรวจเช็คสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงสี่เดือนนี้อยากให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทาง ระวังให้ดีสักหน่อย เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องอะไรที่มากระทบจิตใจ มาทำให้เกิดอาการตกอกตกใจ สติหลุดได้นะคะ แล้วก็เรื่องของการเดินทางเนี่ยก็ระวังกันสักนิดนึง เรื่องของการเดินทางตอนฝนตกน้ำท่วมอะไรแบบนี้นะคะ ก็ดูแลเรื่องของความปลอดภัยกันด้วย สี่เดือนนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข สมหวังในทุกสิ่งที่คิดจะทำนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะคะ บุญรักษาค่ะ